ก็ได้
ถ้าถ้ามาก็มาแบบ มืดแล้วค่ำแล้วอะไรผมก็ปิดร้านแล้ว
อืมนั่นผมปิดสี่ทุ่มนะพี่
เหรอ
ฮะ
โอ้ปิดดึกเหมือนกันนี่
ใช่ใช่ผมปิดสี่ทุ่มทุกวันเลย
แสดงว่าเรา ไปนวดบางที
ตอนนั้นเป็นตัวท็อป
เลี่ยงแล้วก็เลยไม่ได้
ฟังก์ชันที่เขาให้มา
มันก็เหมือน
ไอ้นวดตรงเนี้ยตรง ไอ้สีตังอ่ะ
อ๋อ
เออ อะไรเนี่ย ทำหน้ายักยัก
ยัก
เอาเดี๋ยว ดังมาบูมได้เกาะกระแสได้ ร้านบูมบาร์เบอร์
สวย
นะเอานี่ตั้งให้เลยนะร้านบูมบาร์เบอร์ชื่ออะไร
ใช่ผมมาไปสอบ
เออ บูมบาร์เบอร์ช็อป
ค่ะก็
แล้วก็บูมซาลอน
ไม่ไหวอะพี่เราไม่ไหว
ไม่ไม่ไหวใช่ไหม
เหนื่อยอะ
ซาลอนนี่มันต่างกับบาร์เบอร์ยังไง
ต่างครับคือตอนเรามันจะเป็นสายสายแบบแบบผมผู้หญิงมากกว่า อ่าของผมมันเน้นเฉพาะผู้ชายมากกว่า รับไม่อยู่ไม่ไหว
เป็นไงคะน้องบูม
ฮะ
ตัดผมท่านดรบุญยงหัวหน้าพรรคประชาไทย
น่ารักชอบผมชอบนะพี่
เป็นยังไงคะรู้สึกยังไงบ้างคะ
นะ เก่งๆนิดๆนะพี่
<laughs> แค่นี้ยังเก่งด้วยเหรอ
อ่ามีเก่งๆนิดๆนะ
มีเก่งๆนิดๆใช่ไหม
อ่าเก่งๆนิด
ออกสื่อออกสื่อ
ขาประจำใช่ไหมนะ
ๆใช่
อืม
คล้ายเสียหนูอะคล้ายรัฐมนตรียุติรัฐมนตรีมหาดไทย
ก็บอกว่าไม่ไม่สนิทเล่นไม่ได้ <laughs> ต้องสนิทก่อน